สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันยันกดเยอะๆนะคะ วันนี้เห็นทีจะไม่เป็นห่อหมกข่าวดีกว่าเป็นแกงไก่ข่าวแล้วกันค่ะเดี๋ยวมีแกงไก่เผ็ดร้อนมาให้ชิมกันไปดูกันค่ะว่าเผ็ดร้อนขนาดไหน ค่ะข่าวนี้มีคนฝากมานะคะในเรื่องจันสีที่รับข้อมูลจาก แม่น้องได้คุยกับแม่น้องแล้วก็เอาไปเล่นเอาไปให้ในกลุ่มเล่นเราก็เห็นอยู่ว่ามีการขอเรื่องว่าเดี๋ยวจะขอเอานี้ให้ไปเล่นเกมกันในกลุ่มเพราะฉะนั้นการที่ อาจารย์ผู้ชายเนี่ยอาจารย์ชายเนี่ยนะคะออกมาบอกว่าเป็นไปไม่ได้แม่น้องไม่มีความรู้เรื่องคดีไม่รู้เรื่องคดีจะรู้มากรู้น้อยเขาเป็นโจทก์ร่วม เขาต้องได้เห็นได้รู้อะไรบ้างแล้วนี่เราก็เห็นอยู่นะคะว่า เขาติดต่อกันตั้งแต่มี inbox ใน Facebook นี่นะคะ เขาติดต่อกันตั้งแต่วันที่7 พ.ค. ปี22ปี22ก็คือเป็นปี65ก็เริ่มไปบอกไปอะไรไปแนะนำนู่นหมิ่นประมาทคดีนั้นกระทำต่อศพได้327ใช้กับศพไม่ได้นะคะ ถ้าเราจำได้ว่าตอนที่อัจฉริยะเอาภาพน้องมาเผยแพร่เนี่ยทนายตั้มไปแจ้งความทีแล้วแต่ข้อหากระทำข้อหาที่เกี่ยวข้องกับการหมิ่นประมาทหรืออะไรกับศพเนี่ย มันจะมีข้อหาเดียวก็คือการกระทำกับศพค่ะแต่จะไปหมิ่นประมาทไปประจานอะไรอย่างนี้มันไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ยที่จะไปแนะนำ327จะข้อหาหมิ่นประมาทศพ มันไม่มีค่ะเอาผิดไม่ได้ทนายตั้มเคยทำมาแล้วนะคะ ทีนี้สิ่งที่สำคัญอย่างที่บอกที่สำคัญก็คือว่า ไม่ว่าสาวิตรีถ้ามาถามอะไรสาวิตรีให้ข้อมูลอะไรไปจันสีก็รับไปเล่นทุกเรื่องไปเล่นทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมจะต้องหน้าบางว่าอุ้ยฉันตรัสรู้เองนะฉันวิเคราะห์เองนะฉันไม่ได้เอาข้อมูลเป็นไปไม่ได้เลยสาวิตรีไม่รู้ข้อมูล อย่าให้ต้องหลุดออกมาเยอะๆนะคะแชทนะคะถ้าจารย์เอ็ม ลำบากนักหรือคือ ทนไม่ไหวทนเสียหน้าไม่ไหวกินแกงไก่ดีกว่าค่ะเดี๋ยวให้กินแกงไก่ อ่ะจานเอ็มถ้าเสียหน้ามากก็กินแกงไก่นะคะสาวิตรีแกงไว้ให้สาวิตรีแกงแล้วตัวเองกินไม่ได้เผ็ดเกินไปเผื่อจานเอ็มจะกินแล้วได้รสชาติได้ความแซ่บจนลืมความเสียหน้าที่เกิดขึ้นว่าถูกเปิดเผยว่าจริงๆแล้วก็มีการมุดแชทขอข้อมูลกันอยู่ตลอดเวลานะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งดูอันนี้ค่ะ ดูสองภาพแล้วค่อยๆหยุดดูนะคะเห็นการยกเลิกข้อความไหมคะเมื่อไหร่มีการยกเลิกข้อความนั่นจะเป็นเรื่องสำคัญ สาวิตรีเวลาที่คุยอะไรเรื่องสำคัญแล้วก็จะขอพอเราได้รับรู้แล้วเขาก็จะขอยกเลิกข้อความ นั่นแปลว่าต้องเป็นเรื่องอะไรที่มีความสำคัญและจันสีเองก็มีการยกเลิกข้อความเพราะว่ามันมีความสำคัญเพื่อที่จะกันการแคปการอะไรที่หลังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จันสีก็มีการไปขอข้อมูลมีไปโบกทักทายมีอะไรยังไงแล้วดูภาพสุดท้ายดูเวลาที่ส่ง อย่างที่ฉันบอกว่าไม่รู้จักกาลเทศะคือดูเวลาที่ส่งมันเป็นเวลาตีหนึ่งในเมืองไทยจะส่งไปทำไมรอจังหวะรออะไรไม่ดีกว่าหรือใช่ไหมคะนี่แหละคือความอยากได้ข้อมูลแล้วก็ไปติดต่อเซาซีอะไรกับเขาเขาให้อะไรมาก็เอาไปเล่นตามนั้นอาจารย์ยังจะมานั่งเถียงอีกว่าสาวิตรีไม่มีข้อมูลจะส่งให้ใครหรอกเพราะฉะนั้นไม่เป็นความจริงดิฉันว่านี่คือหลักฐานชั้นดีว่ามันเป็นความจริงค่ะ อ๋อและอาจารย์เอ็ม ขึ้นไลฟ์แล้วบอกด้วยนะว่าแกงไก่อร่อยไหมแสบท้องแซ่บไหมชอบหรือเปล่า เพราะถ้าชอบเดี๋ยวจะมีจัดยำใหญ่ใส่สารพัดมาให้อีกนะคะเอายำตีนไก่ดีไหมคะยำตีนไก่เนี่ย อ่ะไปกันที่แม่คนนี้หน่อยค่ะขึ้นมา3คลิปจ้าดิฉันรัวๆหยาบคายอีสัตว์อะไรอย่างนี้ชัดเจนโอ้โหอ่ะจัดมาจัดมาไม่เป็นไรนี่ขนาดไม่ค่อยมีคนจะสนใจไม่ดิฉันไม่ได้ไปสนใจไปอะไรนะดิฉันออกคลิปอะไรอีนี่ต้องมาตามดูแล้วก็มานั่งด่าอีสัตว์อีนู่นอีนี่มึงมีหลักฐานก็ให้ลูกนอกไส้มึงเอาคลิปเอาหลักฐานออกมาให้ดู หลักฐานที่กูอยากเห็นคือหลักฐานที่แม่มึงแดกยำตีนพ่อมึงเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่บ้านสาวิตรีมันอยู่กล้องวงจรปิด บ้านพ่อบ้านแม่มึงไหนตายฉันถึงได้อยากดูตรงนี้ไง เพราะที่อันอื่นนี่โอ้โหเอางัดมาเอาหลักฐานไปเอาหลักฐานไปอียาน ทำไมอันนี้ไม่เอาหลักฐานมาแล้วว่าแม่ลื่นล้มเอง พ่อไม่ได้ตบเอา เอามาหน่อยสิอยากเห็น แต่เดี๋ยวนี้ตื่นแต่มีความพัฒนาขึ้นนะคะมีออก action มีทำหน้าทำตาเริ่มด่าเก่งขึ้นแล้วก็เริ่ม ดัดจริตตอแหลมากขึ้นก็เอาตามสะดวกค่ะตามสะดวกคุณทำแล้วคุณได้เงินก็ตามสะดวกไปค่ะไม่ว่ากันอยู่แล้วแต่วันไหนพลาดเจอกู ส่วนไอ้ไหลก็ยังเดิมๆค่ะซอยยิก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 ไม่ได้สนใจเลยว่า ดงดอกเขาดงเดือดกันไปถึงไหนเขามีดราม่าอะไรไม่มีใครมาสนใจอะไรมาแล้วพวกก็ไปดราม่ากันที่ดงดอกหมดแล้วไอ้นี่ก็ยังซอยคลิปยังซอยคลิปยังเสียศูนย์เสียศูนย์อยู่นั่นแหละ ตอนนี้ก็ไม่พูดถึงเสียศูนย์กันแล้วโว้ยตอนนี้ต้องพูดถึง FC พอตอที่โดนด่า ตอนนี้เรื่องมัน advance ไปแล้วไอ้ไหลยังย่ำอยู่ที่เดิมต๊อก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 ทำมาหากินเนี่ยรัวเข้าไปกี่คลิปเนี่ย10คลิปละ ซอย10คลิปละ หนึ่งในคำถามที่ FC ถามอีเถิดก็คือว่าทำไมกินข้าวแล้วต้องทำคลิปต้องทำคลิปอยู่ตลอดเวลา อีเถิดก็บอกว่าก็เห็นคนอื่นเขาทำกันไม่เห็นเป็นไรเลย คนอื่นเขาก็ทำบ้างนะคะแต่ไม่ได้เช้าเที่ยงเย็นตุ่มโฮมเช้าตุ่มโฮมเย็นตอนเที่ยงคือครบสามมื้อพวกคุณถ่ายแต่คลิปแดกข้าวกัน ไม่มีคอนเทนต์อย่างอื่นไม่มีเรื่องราวอื่นอะไรที่เป็นสาระสำคัญเป็นประโยชน์ FC เขาอยากช่วยดูแต่บางครั้งเขาก็เบื่อ ไม่มีอะไรอะตั้งกล้องแล้วนั่งกินแล้วก็โซเลกันมีแค่นั้นเอง ไม่ได้มีเรื่องราวอะไรที่มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าวันนี้จะมีการพัฒนาตรงนี้ตรงนี้หรือให้เรื่องราวเกี่ยวกับคดีว่าคดีที่ตอนนี้ไปถึงตรงนี้แล้วนะ FC ไม่ต้องกลัวนะ FC เขาอยากช่วยแต่คอนเทนต์ของพวกคุณมันน่าเบื่อ ยัดหากันอย่างเดียวจริงๆแล้วดูแคปชั่นอู้ยสวยมัน แคปชั่นพวกคุณเวอร์ทั้งนั้น FC เขาถึง ตำหนิเวลาไอ้พวยตำหนิชายเพราะพวกมึงในนาก็เวอร์กันตลอดค่ะเวอร์กันตลอด แล้วดูอย่างย่าชิอย่างเงี้ยเข้าไปทำขี้ข้ากวาดบ้านทีไร ก็แคปชั่นมุกเดิมๆสองแสบจะใกล้จะย้ายสองแสบใกล้จะย้ายอยู่แค่เนี้ย แล้วมันไม่มีอะไรที่มันน่าสนใจ ดูกวาดบ้านแล้วคุณดูไอ้ที่มันพาดหนูที่เคยชี้ให้ดูว่ามันเป็นเกราะอ่อนสำหรับให้ลูกใส่ บังคับหลังให้ตั้งตรงเอาไว้เนี่ย ก็แขวนอยู่ตรงนั้นมาเป็นเดือนๆแล้วนะ ไม่มีการเก็บไม่มีการอะไรเลยเหรอ FC ซื้อให้แล้วก็มาแขวนอย่างนั้นกันนั่นเหรอ เห็นไหมคะ มันน่าเบื่อคอนเทนต์ของพวกคุณ วันๆหนึ่งก็มีแต่เนี่ยเป็นขี้ข้าแล้วก็ตั้งกล้องกวาดบ้าน กินกันตุ้มโฮมแล้วก็ตั้งกล้องแต่ละคนแล้วคือทุกช่อง ต่างมุมกันนิดหน่อยแต่ในวงเดียวกันทุกช่องถ่ายเหมือนกันหมด FC ที่ไหน มันเบื่อนะมันเสียค่าเน็ตแล้วไปดูให้เนี่ยมันเบื่อนะคะ เอาละสิ อยากรู้จังเลยว่าเป็นใครที่ บุกเข้าไป ตกลงเป็น FC อะไรยังไง ชัยเล่าว่าเช้าเนี้ยหายไปไหนมาแล้วก็บอกว่าไปรับผู้ใหญ่ใจดี ไปรับผู้ใหญ่ใจดีและผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยเข้าพักที่ บ้านสวนผักของหนึ่งเมเดย์ นั่นก็คือชัยไปรับแล้วก็ต้องเอาไปส่งที่บ้านสวนผัก นั่นก็คือชัยต้องเข้าไปตรงนั้นใกล้ตรงนั้น เลยไม่มีใครกล้าถ่ายไม่มีใครกล้าพูดถึงอะไรยังไง อยากรู้จังเลยค่ะว่าผู้ใหญ่ใจดีคนที่ไปพักเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ใจดีจริงๆของ หนึ่ง เป็นผู้ใหญ่ใจดีจริงๆของชัยที่เป็นคนดูแลชัยชัยถึงต้องไปรับแล้วคิดอย่างไรถึงอยากไปพักบ้านสวนผักตรงนั้น คิดอย่างไร เขาจะออกมาว่า ดูไอ้จิตหงุดหงูจะออกมาจะไปเที่ยวในฝั่งข้างๆหรือเปล่าลองดูค่ะ ต้องลองดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนึกแล้วก็อยากรู้ว่าเป็นใคร น่าจะมีจุดมุ่งหมายอะไรบางอย่างถึงไปพักที่บ้าน ของหนึ่งเมเดที่ให้เช่า หนึ่งเมเดก็เพิ่งบอกว่าจะเปิดบ้านมีคนมาจองและมี FC จองและจะมาพักก็เลยจัดห้องจัดอะไรให้เรียบร้อย เราจะได้เห็นไหมนะว่าเป็นใคร แต่ถ้าผู้ใหญ่ใจดียังพักอยู่ตรงนั้นหลายวันเดี๋ยวชัยก็คงต้องไปดูแลอีกเพื่อจะพาไปเที่ยวพาไปนั่นไปนี่อย่างน้อยก็ต้องไปรับออกมาก็มารอดูกันว่า จะมีคลิปอะไรว่าผู้ใหญ่ใจดีมา ถ่ายรูปกับไอจิตหงุดหงูอะไรไหมก็รอดูกันค่ะ ค่ะได้รายละเอียดมาเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งนะคะผู้ใหญ่ใจดีน่าจะมาจากฝรั่งเศส แล้วภาพที่สองที่เห็นอาหารสองจานนั้นเป็น ข้าวราดผัดกะเพราแล้วก็ไข่ดาว คนทำคือท้ายบ้านก็น่าจะเป็นอาหารที่ทำให้ ผู้ใหญ่ใจดี FC จากฝรั่งเศสนั่นเองค่ะ แต่ได้ยินเสียงผู้หญิงพูดคุยอยู่ว่าปวดขานั่งเครื่องมานานปวดขาน่าจะเป็นคนสูงอายุนั่นแหละนะคะ ก็เอาไว้ดูกันค่ะว่าจะมีใครแอบถ่ายหลอกถ่ายหรืออะไรยังไงบ้างหรือเปล่าแต่ตอนนี้ในโรงครัวก็จะได้ยินแต่เสียงนะคะยังไม่มีใครเจาะหน้าเจาะตาผู้ใหญ่ใจดีออกมาให้เห็นว่าเป็นใครกันแน่ ไว้รอลุ้นกันต่อไปค่ะ